ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเครดิตฟรีนะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่นะครับ ก็เป็นเครดิตฟรีที่ทางระบบจัดการให้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมรอบเย็นนะครับเพิ่งมาเลยนะครับ อันดับแรกเมื่อท่านสมัครเสร็จนะครับ ให้ท่านเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่คำว่าโปรโมชั่นนะครับ แล้วท่านก็เข้ามาที่คำว่ารับเครดิตฟรีนะครับ ให้ท่านใส่รหัสนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่รหัสนี้นะครับ เมื่อท่านใส่เสร็จนะครับ ท่านก็รับเครดิตฟรีได้เลยนะครับ100 บาทนะครับ ก็สำหรับท่านที่สมัครเข้ามาใหม่เท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมทางระบบนะครับ จัดแจกกิจกรรมฟรีนะครับ รับเครดิตฟรี 100 บาทรอบเย็นนะครับ ก็ให้ท่านใส่โค้ดนี้ลงไปนะครับ ท่านก็จะได้รับ 100 นะครับ ก็มาบอกต่อกันนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบเครดิตฟรีนะครับ ท่านก็เข้ามาสมัครแล้วก็มาใส่รับกันไปได้เลยนะครับ